โทษนะรายการแบบนี้มีสคริปต์ไหม
ไม่มีสคริปต์ค่ะ
อ่า
คือหมายถึงว่ามีว่าต้องทำอะไร โจทย์คืออะไร พอไปถึงหน้าหน้างานนั่นคือคุณก็ต้อง
อ่า
go on ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อย่างบางอันที่แบบต้อง brief น้องต้องทำให้น้องทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเราบอกว่าโอ้โหในความเป็นจริงอะแพนไม่ได้วิ่งทำคนเดียวนะแพนต้องมีทีมมาช่วยแพนทำหมายถึงว่าเราคนเดียวจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างหมดได้ไงใช่ไหมพี่หนุ่ยที่ต้องบอกน้องว่าต้องโพสต์แบบนี้เดินจุดนี้ทำแบบนี้มองกล้องนะเดี๋ยวกล้องจะจับเรามุมนี้นะ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
เลยบอกว่าโอ้โหเป็นคนทำเองด้วยประสบการณ์อาจจะรู้สึกง่ายกว่า แต่พอเป็นคนที่ต้องถอยออกมาแล้วเพื่อบอกน้อง
อืม
มันอีก feel นึงแล้วมันแบบเอยยากจังเลยแบบยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อ่ะโอเคอ่ะพยายามพยายามคิดให้มันผ่านไปแต่แพนว่าเออเราก็ได้มุมมองอะไรใหม่ๆ
อืม อืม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 
การถอยออกมาเราก็ได้เห็นภาพที่กว้างขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ
มีคนเขาบอกว่าแพนเค้กไม่ได้เดินตามสิ่งที่คนอื่นๆเขาทำอ่ะเขาบอกว่าในแข่ง The Face มันต้อง fierce อ่ะมันต้องฟาดอ่ะแต่ว่าแพนเค้กก็เลือกที่จะโค้ชเพื่อให้เดินในอีกรูปแบบหนึ่งที่ดูสุภาพกว่า
ใช่ทุกคนจุดไฟแพนตลอดเวลา
อ่า
ตั้งแต่เข้ากองมาเนี่ยทุกคนพยายามจุดไฟสุมไฟแพนตลอดว่า
หมายความว่าใส่จิตวิทยากับคุณเพื่อให้คุณฟาดเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่แต่แพนก็รู้สึกว่า
เหรอ แปลว่าคุณรู้ว่าเป็นแผนของเขาอย่างนั้นไหมรู้ไหมเดินเข้ามาแล้วแบบแหมมา
<laughs> ลึกๆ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 
มาปฏิกิริยาอย่างนี้กับฉันกะจะได้สิ่งนี้จากฉัน
ใช่ ไม่ชอบถูกบังคับคือหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่ารู้แหละว่าเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะมาคือเราก็อยากให้น้องๆด้วยอ่ะแต่คือให้แล้วแต่ว่าอยู่ๆคนเห็นแพนเป็นคนแบบนี้อยู่ๆแพนมาถึงมันจะบอกแพนไม่ชอบแบบนี้แพนไม่เอาอย่างเงี้ยพี่หนุ่ยว่าแพนแสดงไหม
เออ อืม โคตรตกใจเลยเมื่อกี้นี้ อยู่ๆหัวใจผมเต้นหนักขึ้นมาเต้นผิดจังหวะเลยเมื่อกี้นี้
<laughs> พี่หนุ่ยว่าแพนแสดงไหมล่ะ
ก็ก็คือแสดงอ่าเข้าใจแสดงอยู่ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะอ่ะก็คือแสดงคือแพนคิดว่าคนก็เข้าใจว่าแพนคงแพนแพนแสดงแหละแต่มันแค่ว่ามันจะทำการแสดงมากหรือน้อยแค่ไหนที่ดูแล้วมันมันมันยังเป็นแพนอ่ะมันไม่ใช่ว่าแพนทำอะไร
อ่า
หนักๆไม่ได้หรือมันไม่ใช่ว่าแพนอยู่ๆมาแพนจะแบบบ้าบอไม่ได้ทำได้แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลด้วยไง
เออ
คือมันต้องมีเหตุผลแก่การทำด้วยอย่างเงี้ยหรือถ้าอยากให้ทำการแสดงเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
ก็ก็จะทำให้แต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเออในวันนี้ที่เรามาเราตั้งใจเพื่อที่อยากจะมามาให้สิ่งดีๆกับน้องๆอ่ะมาแชร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ใน part อื่นๆนั่นมันคือสิ่งที่มันจะแปลงไปตามสถานการณ์แหละว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนถ้าแพนโดดอยู่คนเดียวในขณะที่อีกสองคนเขาก็ยังนิ่มๆของเขาเฉยๆอยู่แบบนี้
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เออแพนก็จะดูแปลกนิดนึงเออ
อ่าถูกต้อง
มันก็อาจจะต้องมีมวลแต่ด้วยความที่เราเองแพนไม่เคยไม่เคยทำรายการนี้มาก่อนมันก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันแล้วมันก็ต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดว่าเท่าไหนที่มันจะพอดี
อืม อืม อืม